สวัสดีครับ วันนี้รายการผู้ว่าพาปรุงครับสำหรับเมนูในวันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับสามารถทำทานเองได้ที่บ้านครับเมนูนั้นก็คือผัดผักบุ้งไฟแดงครับส่วนประกอบหลักก็มีผักบุ้งจีนครับเก็บสดๆจากแปลงของเราเองที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดครับแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดตัดรากออกและหั่นความยาวพอประมาณมีเครื่องปรุงต่างๆครับ นำส่วนผสมต่างๆใส่บนผักบุ้งจีนที่เตรียมไว้นะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันนะครับใช้ไฟแรงครับเมื่อกระทะร้อนจัดให้เทผักบุ้งลงไปนะครับกระทะร้อนแล้วครับ ผัดผักบุ้งลงไปแล้วครับตะหลิวพร้อมครับ คุณนายกินโชว์เลยเหรอ
ไม่อยากรู้ว่ารสชาติที่ตัวเองปรุงมันอร่อยขนาดไหน
<laughs> เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ อีกหนึ่งเมนูครับที่จะมาชวนปรุงเหมาะสำหรับเด็กๆครับและคนรักสุขภาพนั่นก็คือเมนูสลัดม้วนปูอัดครับส่วนประกอบหลักก็มีแผ่นแป้งครับมีผักสลัดครับมีแตงกวานะครับแครอทแล้วก็มีปูอัดครับแล้วก็น้ำจิ้มตามชอบนะครับจะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือน้ำสลัดก็ได้ครับมาถึงวิธีทำกันครับง่ายมากครับนำแผ่นแป้งจุ่มน้ำครับฉีกผักสลัดเป็นชิ้นเล็กวางสองด้านนะครับตามด้วยแครอทครับแตงกวาหั่นยาวและก็ปูอัดครับจากนั้นก็ม้วนครับกดลงเบาๆม้วนไปจนสุดครับจัดให้เห็นช่อผักสวยๆครับหั่นครึ่งครับโดย1แผ่นนะครับจะได้2ชิ้นครับ เสร็จแล้วครับสลัดม้วนปูอัดนะครับทำง่ายครับเป็นกิจกรรมในครอบครัวในวันหยุดก็ได้ส่งเสริมให้เด็กได้กินผักครับแคลอรี่ต่ำดีต่อสุขภาพลองทำกันดูนะครับ